สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พานนรวิทย์มากกู้เบ็ดครับ ที่ใส่ทิมไว้
สวัสดีครับ
ตั้งแต่วันอาทิตย์พุ่นละครับ พอดีงานเขาครับผม ไปรับจอบ เลยบ่ได้มีเวลามาเบิ่งครับ มื้อนี้ ก็เลยต้องมากู้ไว้ครับผม มาเก็บเบ็ดครับผม เป็นไงเนาะ โอ้มันคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
คือปีนสั่น
ฮะเอาเบ็ดก็เป็นจังซั่นน่ะ
มีคนเบิ่งดิ ตั้งฝุ่นพูดเลย
ฮะ บ่แล้วมันกู้จักหม่องอยู่
เออปีนกู้ยางอ้อมไปฝุ่นล่ะ
ยังว่าหมู่เราไปเข้าหน้าต่างพุ่นล่ะ เปิดหน้าต่างไว้น่ะมาพี่น้องลุ้นนำกัน
นะครับ ลุ้นไปน้ำกันครับหลังแรกครับผม
ใส่เบ็ดขามมือขามขึ้น ป่านใส่ตุ่มไว้ เอายังอ่ะ
เกี่ยวงาไหม
ยังคือไปของงาใหม่อยู่สิ
ปลามันดึงไป
นอนเนาะ
หลังแรกครับ หลังแรกก็
นอน
ผ่านไป
กู้เบ็ดครับ ปลุกได้ก็ดีไปครับไม่ไปป้นเนี่ย
หลังที่สองครับ
เฮ้ย
หลังที่สองมีโตครับ
ตายพี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายนะครับ
โอ้ เอาไม่มีคือขึ้นจังซี่
ฮะ
นี่
กดออกเลย
กดล้างข้อมูลบ่
บ่ต้องล่าง
กดตกลงบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
บ่ได้มายามครับผม
แข็งกระเดือเลยครับ
แต้มหนึ่ง
หนึ่งแต้มผ่านไป
เน่าไปหล่น
เน่าดอก
กินได้อยู่วะ อย่างยังย่อยๆอยู่เนาะ โอเค
มันโตอ่อนอยู่
เอาถือไว้หลัง ถือไป
หลังแรกผ่านไปครับหลังที่สองครับผม เอ้ยหลังที่สามครับ
หลังที่สอง
หลังที่สามก็บ่มีหยังครับ
ร้อนครับผม ว่านี่เพิ่นว่าพ่อใหญ่ไม้ได้หลายตัว
เนาะ
อะไร
ได้อยู่ไส
หาโต ใส่ตุ่ม
อยู่ไส
ใส่ตุ่มคือกันกับเฮานี่ล่ะ
ใส่อยู่ไส
จักเราใส่ใส่บ่ฟังทั้งหมดมั้ง มันได้ปลากล้วยบ่
สิแม่นมั้ง หลังที่สามก็บ่มีหยังครับ เดี๋ยวต่อหลังที่สี่กันเลยครับผม ตามบ่าวมีไปเลยครับ
มีทั้งเบ็ดขั้นเบ็ดปลูกโฟมนะครับพี่น้องโอ้ยเห็นแต่เงี้ยว่าลุงอยู่ น้ำมันบก ตอนมาใส่น้ำท่วม โอ้ย อย่าหักเลยอย่าหักเลย บ่มีหยังครับเหลือแต่เงีย ที่แน่ๆได้พ้นแล้วล่ะครับพี่น้อง พ้นยาก พ้นยาก
ยากครับมัน หลังที่สี่กับบ่มีหยังครับ
ผมเป็นไงวะ
เบิ่งเบ็ดโฟมครับเบ็ดโฟมหลังที่ห้า ไซส์คือขึ้นเทิงสั่น
อุ้ยสูงนี่ โอ้ร้อน
หลังที่ห้า บ่มีครับ
บ่ได้มายามเนาะ พากันไปเอาเงินอยู่ ไปรับจ้างอยู่ครับพี่น้อง มาใส่ถิ่มไว้แล้วบ่มีเวลามาเบิ่ง บ่มีเวลามากู้เบ็ด พอดีก็เจ้า จ้างยกของครับผม ขนของ
หลังที่หกครับ
กลับมาเด็กเมื่อคืนกับเมื่อยเลยบ่ได้มายาม
โอ้มีดินครับมีดิน
อย่างนี้เนาะ
โอ้ยังเงี้ยคือเก่าครับพี่น้อง
โอ้บ่ออกวะ เอาวะ ยังนอน ยังวะ
มันดึงกลับบ่ล่ะ
บัวตายวะ
ดึงมาเลยคันมันมีเอียนอยู่มันสิก่อให้หยัง
ฮะ ก่อยังบ่
มันบ่ก่อดอกมันบ่มีโตดอกนั่น
มันขาดเนาะ โอ้น้ำลึก ยังเนาะ ได้เหรอ ทางไหนวะ โอ้ ยังดึงมาวะ ดึงเข้ามาบัว คือหลุดวะ ไม่มีหยังมีแล้ว มีแต่แนวดึงแต่บ่รู้ว่าอิหยังดึง
อืม
โอ้ย น้ำเขาอูดอีกแล้ว
เหี่ยลอยองลงอยู่เทิงๆน้ำมันลด
โอ้ ดีว่านกมันมากิน
หลังที่เท่าใดล่ะ
ฮะ อันนกพิษช่วยได้ในห้อง
เป็นหยัง
นกมากินช่วยแล้วก็เป็นนกสัตว์สงวน
เอาก็อย่าทายตัวเนาะ ไปรุ่นต่อไปครับ หลังที่เท่าใดล่ะบูบ่ได้นับคือกัน อึ๊บ ในป่านี่หลังหนึ่ง
เฮ้ย ยัง
เบ็ดเนาะ
เด็ดก็เป็นฟองเต็มอยู่ ฟองฟอง
คอครับคอ
ใครอย่างวะ คือฟอดจังสิฟอดปลานี่โอ้ร้อน
รุดติสัน มันดิ้นไปแล้วมันรุดมั้ง
ร้อนเลยวะ มันมีคนมา เอาอยู่วะ
อืม
อธิษฐานไปทั่วที่แบบพี่น้องนะ ร้อนครับร้อน เอาเหนียวนั่นนี่ว่ะ
รุ่นหลังต่อไปครับ
เนี่ยลากลงไปครับ โอ้ลากไปย่างไกลเลยร้อนจ้อย คือบอกกินคือหลอดวะ เลยเติมเหมือนมันนะเนี่ย เบ็ดบางหน่อยพูดดิ โมอยู่ ฮะเดี๋ยวเราไป
รุ่นหลังต่อไปครับมันบ่หน่อยมันใหญ่อยู่ โอ้เป็นตะเหนียวทั้งนั้นมัน นี่เด้นี่
เฮ้ยคือสายตึงแท้พี่น้อง
หลังปลากล้วยครับ
ตึงแท้ นี่ยัง โอ้
เป็นไงครับ
เป็นสายตึงมันจะถือไหม รุ่นในรุ่นไม่ให้รุ่น
ไม่มีอะไรในกอหญ้าเหรอ
ไม่ให้รุ่นซื้อ รุ่นเป็นไงเนาะ
โอ้ยุงยุง นะครับ
เรา ทางไหนเบิดอะไรป่าแนวอื่น หาแนวอื่นกับว่ามากิน ตื่นฝนตื่นน้ำอ้อป่า แล้วก็ป่า พ่อฝนมันเห่าเนาะ
มันมีว่าแต่มันมีปลาบ่หั่น นะครับ สองหลังปลากล้วยกะ โอ้มีผลงานเนาะครับ ไปหลังต่อไปเลยครับ โอ้ยังแนวใดเนาะมัน เป็นสีลมๆ อยู่ไสก็หลังนึงอยู่นี่บ่
อืม
นะครับ หลังนี้เป็นจังได น้ำใสติงลิง
บ่ขดงวง ซ้ำแขนอยู่ มันนอนขดงวงเนาะแขนอยู่ ส่งคือได้หมด หมายงามอ่ะ เดี๋ยว ว่างๆเอาตุ่มมาใส่พี่น้อง หมายมันงามครับผม หมายสวยดี ไม้งามไม้งาม ใส่ตุ่ม เจ้าหลังหุ่นยามย่ำขึ้นก่อน ขึ้นแรกไหม นี่ดึงเนี่ย
ต่อกันเลยครับ
ย่างปลาไหลตัวนี้กัน
โอ้
บูกับไปใส่ตุ่ม
ทำมีเลยครับ ไม้นี่ก็ ไม้ขอนตาลครับ
ต้นข้าว
ฮะ ข้าวหรือขอนตาล
ต้นข้าว
ต้นตาล
ต้นตาลตรงนี้เหรอคุณ
ต้นตาล นะครับ อาจจะสะเทือนนิดหน่อย เป็นไรครับ
เอาสายขึ้นมายิงสิ เอา คนมาลอยไป โอ้ยหมดยากเนี่ย นี่
ไม่มีอะไรครับ
เลือดนุ่งบ่ โอ้ นุ่งกันอะไรนี่เลยเดียว
มันเป็นเลือดเท่าหรือเลือดเร็ว
ฮะ เลือดยุ่ง
ก็เลือดยุ่งแหละแต่บ่แม่นบ่ได้กัดเฮาดอก
นั่นบ่คือขั้น
โอ้มันกัดมันสิดูดเร็วปานนั้นบ่
บ่ โอ้ย
ไม้ต้นตาลครับต้นตาล
ต้นตาลบ่
แม่น ต้นตาลครับจังได๋
เก่าอยู่
บ่มีหยังเลยครับ เงี้ยยังคาเบ็ดคือเก่า
ขนาดบ่ได้มายามเป็นมือขึ้น ยังคือเก่าอยู่ ขั้นนี้ได้ยังไง
ขั้นเดี๋ยวมันมีขนเนาะ เดี๋ยวไปติดตามอีก ฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ขอเวลายางไปแป๊บนึง นะครับพี่น้องฮอดแล้ว ไม้คล้องข้างบ้านครับ ตามบ่าวมีไปเลยสิมีรุ่นกันบ่
ป่า
<laughs> ตามบ่าวมีไปเลยครับ คล้องข้างบ้านคล้องข้างบ้านบ่าวมี หลังแรกครับ พันก่อหญ้าอุ้มๆเลยครับ รุ่นกันชิมิโต ป่ามันกระสวบไปเลยเนาะ มันคือมากินเบ็ดนะ
มันบ่อยากกินของแพงเนาะ แต่เอาของแพงไม่กิน บ่กิน
นะครับ
คือเก่า
คือเก่า
ถ้าคุณขายไหมเห็นว่า ประมาณนั้นสิ มันคือเก่าอยู่
เนี่ยก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง
นะครับพี่น้องเอ้าเบ็ดคือง่างวะ
แม่นบ่
มึงอะ แสดงว่ามีน้อยถือกันนี่ เบ็ดเบี้ยวละงางอยู่ เอาครับพี่น้องเบ็ดแล้วเบ็ด พอได้ปนอยู่ดอกแต้มหนึง ก็ ในเวลาอันสมควรนะครับ จำลาพาจากกันไปพี่น้อง คลิปนี้กับบ่หมาน พอได้ปนครับปลาไหลตัวหนึง
นี่ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวหมีกับพี่ชัยดวงรวิทย์กับทีมงานน้ำนะพี่น้องเด้อ แต่ก็ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับจะเฝ้าเลื่อนนี้ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งไว้ คลิปอาจจะลงซาเนี่ยจังไงก็อดใจรอได้เด้อครับผม <laughs> เพราะใครมีเวลาครับต้องงานมันหลายครับต้องเฮ็ดงานน้ำครับผม กลับมามันก็มืดกับค่ำกับไม่ค่อยได้ถ่ายนะไม่มีเวลาถ่าย บางที่ไปหากิ้วหากินกับบ่ได้ถ่ายฝนมันตกมันถ่ายบ่ได้เนาะมันว่าเป็นโนวิท
นี่นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ